สัญญานะกลับมาในช่วงนี้ค่ะ พบกับหนุ่มๆ วง ETC ทั้ง 5 คนเลยดีกว่านะคะเพราะว่าพวกเขาจะกลับมากับคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดีมาก
True Presents ETC Journey Concert ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้นี่ก็ขนแขกรับเชิญมาเพียบเลย แล้วก็จะเปิดตัวซิงเกิลล่าสุดที่ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วยค่ะ พี่หนึ่งร้องได้เพราะ
เนาะ
ตลอดเวลาจริงีนะเสื้อผ้ามาเต็มนะคะห้าหนุ่มวง
ชุดด ค่ะ อืม
ETC โชว์เพลงอุ่นเครื่องค่ะนำทีมโดยคุณหนึ่งอภิวัฒน์ นะคุณโซ่แมนลักษ์คุณบีโสธินันนะคะ แล้วคุณโอเล่ไพโรจน์แล้วก็คุณมิ้นท์ปรัชญาค่ะ กลับมาทวงบัลลังก์เจ้าพ่อเพลงรักอีกครั้งหนึ่ง ในคอนเสิร์ต True Presents ETC Journey Concert รูปแบบจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมค่ะ เขาบอกว่าทั้งหวานทั้งซึ้งทั้งมันขึ้น
อืม
พร้อมกับความพิเศษของการออกแบบทั้งดนตรี เวที แสงสีเสียงที่ต่างจากคอนเสิร์ตในครั้งก่อนๆ แล้วก็เชิญชวนแขกรับเชิญนะคะมาร่วมด้วยทั้งวง Polycat นน The Voice น้องต้นธนสิทธิ์ น้องเนส นิสาชน เอมน้ำจาก True Academy Fantasia แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่มาสร้างสีสันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยคุณหนึ่งอภิวัฒน์นักร้องนำนะคะ บอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะพิเศษมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วก็ได้เห็นการแสดงของวงที่ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนค่ะ
ดีใจมากดีใจที่ได้มา รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นความสุขทุกๆครั้งครับที่ได้รวมตัวกันเล่นคอนเสิร์ตให้กับคนเยอะๆคราวแล้วเราจัดครบรอบ10 ปีไปครับครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวาระแบบ อยากเจอแฟนเพลงมากกว่าอยากจะต่อยอดจากครั้งที่แล้ว จากที่เรามีเพลงช้าเราก็อยากจะทำเพลงช้าให้ทุกๆเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ทุกคนได้ฟังในคอนเสิร์ตรู้สึกว่ามันมีความหมายมันแบบมันถึงใจจริงๆเอาเพลงมารีมิกซ์เป็น EDM ด้วยปีนี้ก็คิดว่าอยากจะทำอีกให้มันรู้สึกว่ามันเป็น EDM แล้วก็มันแบบพาคนไปแบบเต้นอย่างสุดเหวี่ยงครับ
ส่วนแขกรับเชิญทั้งหมดนะคะ นอกจากจะคัดเลือกเพลงขึ้นโชว์เองแล้วเนี่ยยังนำเพลงของวง ETC มาร้องในแบบฉบับของตนเองด้วย แล้วก็มีการเตรียมแสดงเซอร์ไพรส์บนเวที จะเป็นอย่างไรก็เตรียมติดตามแล้วกัน เพราะว่ามีทั้ง 20 กว่าเพลงที่เอามาร้องกันในครั้งนี้ค่ะ
กับมือพวกเรา
โอ้คัดสรรเลย
เราไม่ได้มีแค่เรา 5 คนนะคะ ยังมีศิลปินอีกมากมายเลย
ใช
โดยเฉพาะแค่ในค่ายเราเนี่ยก็ยังเหลือใครบ้างนะเหลือเอม
่
เหลือพี่หนิม
อ่า พี่
พี่ซันนี้นะคะ
แล้วส่วนแล้วก็พี่หนุ่ม
ท่านนะครับ รับส่วนลด 10%เช่นเดียวกันครับ
สำหรับคอนเสิร์ต True Present ETC Journey Concert นะคะ จะจัดขึ้นเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ไบเทคบางนาฮ106 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา6โมงเย็นเป็นต้นไปเลยนะคะ ซื้อบัตรได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรก็จะมีราคาตั้งแต่ 3,000 บาท 2,000 บาท และ 1,000 บาท อยากเห็นพี่หนึ่งใกล้ๆ ก็ซื้อไปเลย 3,000 ค่ะ
โอ้ยนี่ต้องควักอยากใกล้กว่านั้นต้องควักไปเลย
ไปเลยค่ะ ไปดูใกล้ๆ
ค่ะ
เนาะ
พี่หนึ่งน่ารักตัดผมใหม่ด้วย
ใช่แล้วนะคะผ่านไปสำหรับ ETC ไปดูไทเทเนียมมั่งสิ
ใช่
คุณเว